สถานการณ์ ฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิงนะครับอันนี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดจากสัตว์สู่คน นะครับทีนี้พอถ่ายทอดจากสัตว์สู่คนเนี่ย เดิมก็มักจะมีรายงานผู้ป่วยแถบแอฟริกาตอนกลางแล้วก็แอฟริกาตะวันตกมี2สายพันธุ์ก็สายพันธุ์ West African อาการไม่รุนแรงเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ1% สายพันธุ์ Central African อันนี้นี่เสียชีวิตอยู่ที่10%สัตว์รังโรคเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นสัตว์รังโรคเพียงแต่ครั้งแรกที่พบเชื้อตัวนี้มันพบในลิง ลิงก็เลยถูกเรียกไปว่าเป็น ฝีดาษลิงนะฮะแต่จริงๆมันพบอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กในสัตว์กัดแทะ รวมทั้งลิงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ติดจากลิงอย่างเดียวสัตว์กัดแทะบางชนิดเนี่ยกระรอกหนูอะไรต่างๆนี่เป็นได้หมด นะครับใน เดิมเนี่ยมันติดจากสัตว์สู่คนโดยสัมผัสสารคัดหลั่งหรือแผลของสัตว์หรือกินสัตว์ที่ปรุงไม่สุก จากคนสู่คนก็ติดได้โดยเฉพาะจากตุ่มน้ำใสอะไรต่างๆรวมถึงเสื้อผ้าแล้วก็สารคัดหลั่งทางเดินหายใจเช่นช่วงที่เขามีเชื้อเยอะๆแล้วเขาไอจามออกมาเนี่ยถ้าเรารับไอ้พวกนั้นไปเราก็สามารถ ติดเชื้อได้แล้วก็ เขาก็บอกว่าสามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งน่าจะติดต่อเพราะการสัมผัสใกล้ชิดมากกว่า ที่สำคัญก็คือระยะฟักตัว ระยะฟักตัวตั้งแต่วันที่เริ่มสัมผัสคนที่ป่วย จนถึงวันที่ผู้รับการสัมผัสป่วยเนี่ยมันได้ตั้งแต่5ถึง21วันสำคัญก็คือตรงที่21วัน เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าในประเทศต่างๆที่เขาระบาดอยู่ตอนนี้มีทั้งในยุโรปแอฟริกาอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเนี่ย เขาเดินทางเข้าประเทศเรา ตอนเข้ามาเมื่อ2อาทิตย์ก่อนไม่มีอาการ เขาจะสามารถมีอาการและแพร่เชื้อในประเทศไทยได้หรือไม่ อันนี้เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือถามว่าณตอนนี้ จุด ที่เสี่ยงถ้ามีคนที่มีติดเชื้อเข้ามาในประเทศไทยก็คือจุดที่มีชาวต่างชาติเยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะเพราะฉะนั้นอาการเนี่ยก็คือหลังจาก ติดเชื้อมา 5-21 วันเนี่ย ก็จะเริ่มมีไข้ปวดศีรษะอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองโตหลังจากนั้น 1-3 วันก็จะมี ออกผื่นนะฮะผื่นก็จะเริ่มแดงๆแล้วก็ต่อมาก็จะนูนเป็นผื่นเป็นตุ่มใส นะครับ หน้าแขนขาลำตัว แล้วก็ส่วนใหญ่หายเองได้แต่ในพวกที่รุนแรงหรือเสียชีวิตเพราะว่า อาจจะมีภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิคุ้มกันต่ำหรือมีอาการแทรกซ้อนรุนแรงเช่นติดเชื้อเข้ากระแสเลือดนะครับ พวกนี้นี่ที่ต้องกักตัวอีก21วันเพราะว่า เพราะว่าพวกนี้กว่า สะเก็ดสุดท้ายจะแห้งนะฮะจะคล้ายๆพวกอีสุกใสอะไรต่างๆคือจนกว่าสะเก็ดสุดท้ายจะแห้งซึ่งสุกใสประมาณ 7-10 วันแต่ว่ากลุ่มนี้ประมาณ3 อาทิตย์นะจนกว่าสะเก็ดสุดท้ายจะแห้งถึงจะไม่แพร่เชื้อต่อ ต้องกักตัว21 วัน นะครับ แล้วก็การเตรียมพร้อมตอนนี้เราเตรียมพร้อมในเรื่องของการเก็บสิ่งศพตรวจทีมสอบสวนโรคเวชภัณฑ์ยา รวมถึง วัคซีนตอนนี้ก็เริ่มมีการละลายวัคซีนที่แช่แข็งไว้หลายสิบปีออกมาเตรียมพร้อมแล้วว่าถ้าจำเป็นจะต้องฉีดหรือไม่ นะครับคราวนี้ มีคนถามมาว่าคนที่เคยฉีดวัคซีน ปลูกฝี หรือที่เคยปลูกฝีดาษตอนเด็กๆเนี่ย ฝีดาษ ทั่วโลกเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปนะฮะแล้วเขาเลิกฉีดไปเมื่อปี 23แต่ประเทศไทยเลิกฉีดเมื่อปี 17ประเทศไทยหมดไปก่อน เพราะฉะนั้น คนที่เกิดก่อนปี 17เกิดมาก็ไม่ได้ฉีดเลยอ่ะงั้นต้องสักปีหนึ่งคนที่เกิดปี 1516ลงไปนะฮะแล้วเคยปลูกฝีดาษเนี่ย ก็คืออายุ50ปีอัพเนี่ยแล้วเคยปลูกฝีดาษเนี่ย ก็เขาบอกป้องกันได้ 85% เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ ก็จะมามีอาการในคน วัยต่ำกว่า50ลงมาจนถึงวัยรุ่นแล้วก็เด็กผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิงนะฮะเพราะฉะนั้น ผู้ในกลุ่มนี้กลุ่มอายุมากอายุปานกลางนะฮะอายุปานกลางขึ้นไปยังไม่มาก50ยังไม่มากก็คือ ที่ได้รับการปลูกฝีดาษมาแล้วเนี่ยเคยได้รับการฉีดวัคซีนปลูกฝีนะฮะก็ไม่ต้องกังวลนักนะครับ งั้นข้อปฏิบัติที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือหลีกเลี่ยงสัมผัสสัตว์พาหนะนะฮะ เช่นสัตว์กัดแทะทั้งหลายแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention มาตรการ Universal Prevention ที่ใช้กับโควิดก็ใช้กับฝีดาษลิงได้เช่นกันแล้วก็หลีกเลี่ยงสัมผัสสารคัดหลั่ง สัตว์น้ำเลือดน้ำเหลืองของสัตว์นะครับสัตว์กินเนื้อที่ปรุงไม่สุกสัตว์กัดแทะต่างๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัส ผู้ป่วยหรือผู้ที่มีประวัติเสี่ยง นะครับ งั้นป้องกันไว้ดีกว่าแล้วก็ถ้าเราเจอ คนที่มี ลักษณะดังที่ว่าไข้สูงต่อมน้ำเหลืองโตเดินทางมาจากต่างประเทศต้องรีบรายงานนะเราจะรีบกักตัว